อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูรอมล๊ะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แบบฝึกที่คุณครูจะมาสาธิตในการทำของเราในหัวข้อเรื่อง อาการเปรียบเทียบรูปร่างความเหมือนนะคะ ค่ะวันนี้ คุณครูจะมาอธิบายให้พวกเราดูว่าการจับคู่ภาพเหมือนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ แล้วก็ให้ตั้งใจดูชุดแบบฝึกที่คุณครูกำลังแสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะการจับคู่ภาพเหมือนนะคะ เราจะดูอย่างไรว่าภาพมีความเหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆดูช่องที่คุณครูชี้ไปนะคะ ช่องที่หนึ่งช่องนี้ เด็กๆดูช่องที่หนึ่งให้ดีๆนะคะ ช่องนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพที่คุณครูชี้เป็นภาพภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพวงกลมใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไป เราก็มาดูในช่องตรงนี้ ช่องที่เหลือช่องใหญ่ตรงนี้ แล้วให้เด็กๆหาดูว่ารูปภาพไหน รูปภาพใดที่เหมือนวงกลมรูปนี้ เห็นไหมคะ เราก็มาดูช่องถัดไป มีภาพช่องกอไก่ ช่องขอไข่ ช่องคอควาย แล้วก็ช่องงองู ภาพไหนที่มีความเหมือนกันคะเด็กๆ ภาพกอไก่ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็กาทับภาพกอ ภาพกอไก่ แบบนี้ค่ะ อาเห็นไหมคะ ภาพสองภาพนี้เหมือนกันไหมคะ สองภาพนี้เหมือนกันไหมคะ อ่า เหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูช่องที่สอง ช่องที่สองช่องนี้ อ่า ภาพตัวอย่างคือภาพอะไรคะ ภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ให้เด็กๆมาดูช่องข้างๆตรงนี้ ช่องตรงนี้นะคะ ภาพไหนที่มีความเหมือนกันนะคะ เด็กๆดูคุณครูจะโยงไปนะคะ ภาพนี้กับภาพงองูเหมือนกันไหมคะ ค่ะ เหมือนกัน สี่เหลี่ยมเหมือนกัน ให้เด็กๆทำยังไงคะ ให้เด็กๆกาทับภาพที่เหมือนกับภาพตัวอย่างที่คุณครูให้มานั่นเองค่ะ กาค่ะ กาแบบนี้ลูก อ่า เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วคุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ดูว่าเราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้ไหมว่าภาพไหนที่มีความเหมือนกันนะคะ ให้เราสังเกตง่ายๆ สังเกตจากรูปทรงก่อน ว่าภาพใดที่มีรูปทรงเหมือนกัน ก็ให้เรากาทับกากบาทไปเลย นะคะ ค่ะ พบ กับคุณครูในใบงานชิ้นต่อไปค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ แบบฝึกชุดนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการจับภาพคู่ที่มีความเหมือนกันนั่นเองนะคะ เด็กๆดูช่องนะคะ ดูช่องที่คุณครูชี้ไปนะคะ ช่องนี้ รูปที่เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปสับปะรดใช่ไหมเอ่ย ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรูปสับปะรด ทีนี้ เด็กๆฟังคำสั่งนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าจงเขียนเครื่องหมายถูกทับภาพที่ถูกต้องโดยที่ดูจากภาพตัวอย่างที่คุณครูชี้ไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาพแรกที่คุณครูชี้ไปเป็นภาพอะไรคะ สับปะรดใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ไปหาเงาว่าภาพไหนที่มีความเหมือนกัน ภาพกอไก่เหมือนไหมคะ เหมือนไหมคะ อ่า ไม่เหมือน ภาพขอไข่เหมือนไหมคะเด็กๆ อ่า ลักษณะเหมือนไหมคะ เหมือนค่ะ ใช่ค่ะ ภาพคอควายเหมือนไหมคะ ไม่เหมือนอีก ภาพงองูเหมือนไหมคะ ก็ไม่เหมือนอีกนะคะ ดังนั้นวิธีการสังเกตง่ายๆเลย สังเกตจากรูปทรงก่อนนะคะ ดูคุณครูจะโยงไป สับปะรดเนี่ยมีความ เหมือนกับภาพเงาคู่นี้ ถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าถูกต้องเราก็กาทับลงไปเลย เข้าใจแล้วยังคะ เด็กๆคะ แค่เด็กๆเนี่ยตั้งใจสังเกตให้ดีๆ เด็กๆก็สามารถที่จะเปรียบเทียบนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆคะ เอาละค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูช่องที่สองนะคะ คือช่องนี้ อ่า ช่องที่คุณครูชี้โดยลูกศรเนี่ย เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า เด็กๆว่าตามด้วยนะคะ เป็นรูปใบไม้ แต่ว่ารูปทรงของเขาเนี่ย เป็นยังไงเด็กๆดูให้ดีๆนะคะ ต่อไปมาดูช่องข้างๆ ที่คุณครูให้หาภาพเหมือนว่าใบไม้ที่อยู่ในช่องเนี่ยที่เป็น ที่เป็นใบไม้ที่คุณครูชี้ไปเนี่ย ใบไม้ในช่องกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็งองู อ่า ใบไม้ใบใดที่มีรูปทรงคล้ายกันอีกคะ อ่า ที่มีความเหมือนคะ เดี๋ยวคุณครูจะเชื่อมโยงไปให้เด็กๆดูนะคะ อ่า ภาพตัวอย่างคือภาพนี้เราไปหาคู่กันค่ะ อ่า ภาพนี้เหมือนไหมคะเด็กๆ เหมือนไหมเอ่ย ใช่ค่ะ สองภาพนี้มีความเหมือนกัน ให้เด็กๆทำยังไงคะ อ่า ให้เรากาทับไปเลย กาทับตรงนี้ อ่า เด็กๆเข้าใจแล้วยังคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเคย เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำโดยที่ให้เด็กๆฝึกสังเกตแล้วก็กาทับรูปภาพที่มีความเหมือนกันนั่นเองนะคะ เหลือกี่ช่องมาดูกันค่ะ ช่องที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ หนึ่งช่อง อ่า สองช่อง สามช่อง สามช่อง สี่ช่อง สี่ช่องนี้ให้เด็กๆดูในช่องที่เป็นลูกศรแล้วก็ดูภาพตัวอย่างไว้นะคะ แล้วให้เราเนี่ยไปหาดูว่าในช่องภาพที่ถูกเรียงไว้ ภาพไหนที่มีความเหมือนกับภาพแรกที่คุณครูชี้ไปนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้สัญลักษณ์กาทับไปเลยนะคะ โอเคไหมคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้ว ก็ให้เด็กๆลงมือทำนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูจะเรียกมาตรวจดูว่า เด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ที่คุณครู ได้อธิบายไปนะคะ ค่ะ ไปพบกับคุณครูในใบแบบฝึกชุดต่อไปกันเลย ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆมาถึงแบบฝึกชุดสุดท้ายของเรื่องการจับคู่ภาพเหมือนในวันนี้กันแล้วนะคะ ภาพนี้เนี่ยเด็กๆจะต้องตั้งใจดูสังเกตดูให้ดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่เราเนี่ย จะต้องอดูมุมว่าภาพแรกเนี่ย เป็นภาพที่อยู่ มุมไหน ภาพเหมือนกันแต่ว่าการเรียงลำดับเนี่ยหน้าหลังเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าให้เด็กๆสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกชุดนี้นะคะคำสั่งมีอยู่ว่า ให้เขียนเครื่องหมายวงกลมล้อมภาพที่มี ทิศทางเดียวกันกับภาพแรกนั่นก็คือเด็กๆต้องสังเกตอะไรคะ อ่าสังเกตทิศทางว่าภาพเนี่ยจริงๆแล้วภาพเหมือนกันแต่ว่าทิศทางที่ภาพอยู่เหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆดูดีๆนะคะ ภาพช่องที่หนึ่งที่คุณครูชี้คือช่องนี้ อ่าเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นภาพแมลงนั่นเองแมลงตัวนี้เนี่ยหันไป ด้านไหนคะ ทิศทางของมันที่มันหันไป อ่าภาพภาพนี้ใช่หรือเปล่า หันถูกไหมคะ กับภาพแรก เหมือนไหม ภาพขอไข่เหมือนไหมคะ ก็ไม่เหมือนอีก แสดงว่าภาพนี้เหมือนกับภาพไหนคะ ภาพคอควายเหมือนกันไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ ภาพตัวอย่างที่คุณครูให้ไปเนี่ย เป็นภาพที่อยู่ทิศทางเดียวกันกับภาพคอควาย ดังนั้นให้เด็กๆทำยังไงคะ ให้เด็กๆวงกลมรอบภาพเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ภาพแรกกับภาพที่คุณครูวงกลมเนี่ยเป็นภาพที่อยู่ในทิศทางเดียวกันไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ เป็นภาพที่อยู่ในทิศทางเดียวกัน นั่นก็แสดงว่าเป็นเป็นการจับคู่ภาพที่มีความเป็นยังไงคะ ที่มีความเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพช่องที่สองกัน เอ๊ะภาพช่องนี้เป็นรูปอะไรนะ เด็กๆใครทราบบ้างคะ อ่าเป็นภาพรูปแกะใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เด็กๆดูดีๆว่าแกะที่คุณครูชี้ไปเนี่ย แกะตัวนี้เนี่ยหันทิศทางไปทางไหนคะ เด็กๆ อ่า ดูจากภาพตัวอย่าง แล้วก็ลากมาตรงที่ช่อง อ่า ทิศทางที่ช่องกอไก่อยู่เนี่ย อยู่ในทิศทางเดียวกันไหมคะเด็กๆ อ่า อยู่ในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ แกะตัวกขอไข่อยู่ในทิศทางเดียวกันไหมคะ ไม่ใช่ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะ อ่า ต่อไปภาพคอควายอยู่ในทิศทางเดียวกันกับภาพแรกไหมคะ ก็ไม่ใช่อีก ดังนั้นภาพที่อยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือ ภาพกอไก่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ภาพกอไก่นั่นเอง อยู่ในทิศทางเดียวกันไหมคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆ อ่า ใช่ค่ะ อยู่ในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นให้เราวงกลมภาพทันที เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ทำได้แน่นอนค่ะ คุณครูเชื่อว่าถ้าเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังคำสั่งเด็กๆสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยลองทำแบบฝึกอีกนะคะ ในเรื่อง ที่เราเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเป็นการจับคู่ภาพเหมือนนั่นเองนะคะ มีกี่ช่องคะเด็กๆ หนึ่งช่อง สองช่อง สองช่อง แล้วก็สามช่อง เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจสังเกตแล้วก็ตั้งใจฟังคำสั่งจากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูในคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย